สวัสดีครับ <coughs> คลิปที่ ประมาณคลิปที่7ที่ผมไม่ลงหัวข้อเพราะว่า มันจะได้จำวันที่ได้จำแค่วันที่กับ นั่นก็พอนะครับผมเดี๋ยวอัดตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เริ่มงานตื่นแล้วก็ ไปนอนตื่นแล้วก็ไปนอน ดูว่ามันจะได้สักกี่คลิปแล้วจะ มีคลิปใดคลิปหนึ่งที่แบบว่า มันมีบางคำที่แบบว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้ก็ ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่าคน เราจริงๆเนี่ยมันมีแค่นี้แหละ มีนอนหลับกับตื่น นอนหลับกับตื่น นะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีมากกว่านี้นะครับ นอนในตอนแรกก็คือว่าก่อนที่เราจะนอนเราก็ ทีนี้มันพัฒนาการมาไงพอมี คำสอนนะก็คือว่า นอน จะนอนทั้งวันก็ไม่ได้ก็นั่งสมาธิใช่ไหม พอนั่งสมาธิก็ เข้าฌาน เข้านิโรธสมาบัติ เข้า สมาธิหลายๆขั้นทีนี้แต่สรุปแล้วก็คือนอนพักนั่นแหละแต่ว่าเรียกการนั่งหลับว่าการนั่งสมาธิ ดีไม่ดีนะครับเนี่ย ชีวิตคนมีแค่นี้ นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วทีนี้คนเรา ตื่นมาที่แรกปุ๊บ ตื่นมาบางทีมันก็คิดเลยบางทีก็ไม่ได้คิดตื่นมาก็ ทำในสิ่งที่เราคุ้นเคยใช่ไหมครับ แล้วแต่ใครคุ้นเคยยังไง แล้วพอหมดวันเราก็ไปนอน พัก บางคนที่เป็นนักบวชเขาก็นั่งสมาธิ แล้วก็ เรียกว่าพักจิตนั่งสมาธิพักจิตหรือ ไปเห็นนิมิตอะไรก็แล้วแต่แต่พอเย็นมาก็มานอนนะครับ นอนแล้วก็ตื่น มีแค่นี้จริงๆนะ ไม่ว่าจะเรียกว่าการเข้าสมาธิหรือว่าจะเรียกว่าการเข้าฌานเข้านิโรธอะไรก็แล้วแต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากนอนแบบ ธรรมชาติ สัจจะความจริงอริยสัจจะความจริงคือนอนหลับ แต่ว่าท่านฝึกไงฝึกในการนั่งสมาธิ ฝึกการเข้าฌาน แล้วก็ไปถึงนิโรธอะไรต่างๆเนี่ยแต่ไม่รู้ว่า พระพุทธเจ้าพาทำแบบนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ว่าเพียงแต่ว่าชวนกันคุยนะพี่เนาะ ทีนี้ พอตื่นมา คนเรามัน ก็ต้องคิด ครับแล้วแต่ใครจะคิดเรื่องอะไรนะครับ พอเย็นเราก็ไปนอนอีกเนี่ยแต่ทีนี้ผู้ที่ สนใจธรรมะก็จะเริ่มได้ยินว่านั่งสมาธิก็เอาบ้าง นั่งสมาธิก่อนนอนบ้างเนี่ยมันก็จะค่อยๆพัฒนา นี่คน มันก็จะสลับกันอยู่แค่เนี่ยสองอาการนะนอน ไปนอนแล้วก็ตื่นมาทำงานไปนอนแล้วก็ตื่นมาทำงานนะ ทีนี้คนที่แบบว่า มาสนใจธรรมะทีนี้ก็จะค่อยๆแล้ว นอนทีนี้เขาก็พิจารณาก่อน พิจารณาก่อนนอน จากที่เราได้ยินได้คิดนี่แหละ ในการฟังช่องต่างๆแล้วก็พอนอนเราก็คิด ต่อให้คิดมากขนาดไหนพอหลับแล้วมันก็คือดับ มันก็คือหลับพักผ่อนที่แบบว่าพอตื่นมามันจะสดชื่นพร้อมที่จะรับ ฟัง คำใหม่ๆคำพูดใหม่ๆศัพท์ใหม่ๆ เอาไป วิเคราะห์ดูมันก็จะวนกันอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าเราคิดมากมันก็มากถ้าเราคิดน้อยมันก็น้อย นี่เราคิดแบบว่ามนุษย์มันเป็นอย่างนี้จริงคนเราเนี่ย นอนตื่นนอนแล้วก็ตื่นนอนแล้วก็ตื่น ครับ ยืนเดินนั่งเห็นไหมนอนน่ะ นอนเนี่ยทำไมมันสบายที่สุด มันเหมือนคนที่นั่งสมาธินั่นแหละแต่เราไม่เคยฝึกเพราะว่า อย่างผมทำงานที่ผมอัดให้ดูมันก็เต็มที่แล้ว 12-13 ชั่วโมง ไปบ้านก็ไม่ใช่ว่าไปปุ๊บได้นอนเลยมันก็ กว่าจะทำกับข้าวกว่าจะ นั่นนู่นนี่ใช่ไหมมันก็ พอได้เวลาจะสวดมนต์หมดแรงแล้วมันก็ต้องหลับ หลับไป 6-7 ชั่วโมงตื่นมาอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ย แล้วยิ่งเรามาสนใจธรรมะอย่างนี้ด้วยบางที มันตื่นตัวมากๆนะจิตอ่ะ มันก็จะพิจารณา นอนก็พิจารณาตื่นมาก็พิจารณาพิจารณาก็ มันก็จะพิจารณาตามครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนอยู่ใน YouTube นี่แหละ ใครที่แบบว่าทำมาเกิน20 ปีเหมือนผมนะ เร่งเลย ครับ เราก็รู้ตัวเราอยู่นี่เรายังใส่ชุดฟอร์มอยู่ เรายัง กลับบ้าน เรายังมีเงินเดือนเรายังรับผิดชอบค่าใช้จ่ายได้ ไม่เพี้ยนนะครับ เพียงแต่จิตอ่ะมันพิเศษ มันพิเศษมากๆมันเลยทำให้เราดูเหมือนว่าเราเพี้ยนจริงๆมันไม่เพี้ยนหรอก เหมือนพระเนี่ยพระท่านก็ไม่เพี้ยนคิดมากๆปุ๊บ แต่ท่านก็ยังมี จีวรที่ศักดิ์สิทธิ์คอยเตือนสติ มีทรงผมมีคิ้วที่โกนออกพอจะหลุดมันก็หลุดไม่ได้มันก็ต้องกลับมา สูดลมหายใจ พุทโธมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดใครมาถึงจุดที่ว่ากลัวเพี้ยนเนี่ยคือว่ามันจวนเจียนละ ที่หลวงปู่ท่านหาคำพูดมาไม่ถูกอะ จิตมันหมุนติ้ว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 นั่นแหละคือว่า มันไวจนแบบว่าเรา นึกได้พูดไม่ทันนึกได้จดไม่ทันนะ พอจะพูดพอจะอะไรลืม อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเกิด สมมุติว่าอีก8 ปีผมทำช่องครบ10 ปีใช่ไหม เกิดผมมีคนติดตาม 5,000 ผมมาเล่นกะโหลกกะลาเงี้ยเขาก็ไม่ฟังกันแล้ว คนใหม่มาก็ตื่นแล้ว ผมก็ต้อง เอาวันหนึ่งออกสักคลิปหนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวลูกศิษย์เบื่อ แต่ตอนนี้ผมทำแบบนี้ได้ เพราะว่าผมก็มีพี่แค่3 คนที่ดูใช่ไหม คนอื่นเขาไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรขอให้พี่3 คนเนี่ย ให้มันหมุนติ้ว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 เลยเนี่ยจิตพี่อ่ะเพราะว่าพี่รู้แล้วนี่ อริย อริยะคือประเสริฐ สัจจะคือความจริง ความจริงอันประเสริฐคือ อริยสัจสี่ มันหมุนติ้วติ้วยังไงเราสี่คนนะตอนนี้กำลังหมุนกันอยู่เนี่ย มันก็หมุนแค่ นิโรธ สมุทัย มรรคแล้วก็ทุกข์ แล้วก็ทุกข์แล้วก็มรรคแล้วก็มรรคแล้วก็ทุกข์ทุกข์แล้วก็มรรควนอย่างเงี้ย มันไม่หนีไปไหนหรอกทุกข์ก็เป็น ความจริงอันประเสริฐ สมุทัยคิดยังไงมันก็เป็นความจริงอันประเสริฐ ทุกข์สมุทัยนิโรธดับนั่นแหละเราเข้าสมาบัตินิโรธไม่เป็นเราก็ไปนอน มันคล้ายกันมากจนแบบว่าผู้ที่ท่านพิจารณาสังเกต จนท่านเอาไปเป็นตำรานั่นแหละผมว่าอย่างนั้นน่ะ ขออนุญาตนะอาจจะผิด ธรรมชาติไง เขาไปฝืนธรรมชาติธรรมชาติพระองค์ก็พาทำแล้ว นอน4 ชั่วโมง ไม่ใช่นอน7 วัน แต่ถ้าจะทำก็ทำเพราะว่าท่านทำแล้วก็ มันเกิดผลดีกับท่านนะครับ แต่พระพุทธเจ้าสอนเราหมดแล้ว พระองค์เดินก็เดินธรรมดาเดิน นอนพระองค์ก็นอน4 ชั่วโมง ไม่ได้เข้านิโรธสมาบัติใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฉันพระองค์ก็ฉันให้ดูแล้ว มื้อหนึ่งอยู่ได้ พูดพระองค์ก็พูด ธรรมดาธรรมดาไม่ได้พูด ให้มันแบบว่าแปลยากให้พระพุทธเจ้าเป็น พระพุทธเจ้าต้องพูดให้ง่ายที่สุด ให้มนุษย์เราเนี่ยเข้าใจง่ายที่สุดใช่ไหมครับ เนี่ย หมุนไปวันเนี้ย ทุกสมุทัยนิโรธมรรคหมุนไปเพราะว่าเราไม่ต้องเกรงกลัวเรื่องคำว่านิโรธเนี่ย เราพูดบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆเราพิจารณา นิโรธก็คือการ สบาย เราอยู่ด้วยความสบายพิจารณาด้วยความสบาย แม้บางครั้งมันจะไม่ ราบเรียบเสมอไปอย่างเงี้ย เพื่อนที่อยู่ข้างๆนั่นแหละคือสติของเราชุดฟอร์มเราก็ใช่ มันไม่หลุดออกไปจาก มันคงไม่ลางานออกไปหาคำตอบหรอก ต่อให้ลางานออกไปหาคำตอบไปบวช ความรู้สึกเนี้ยมันก็ไม่ไปไหนมันก็เหมือนเดิม จนกว่าเราจะหมุนแบบว่า ลงร่องลงล็อกพอดี มันเข้าแก๊ปพอดีคลิกซองมันต่อเลยลงล็อกพอดีอย่างเงี้ย แต่ขอว่าเราจะไปจาก ขันธ์ห้าอย่าคิดนอกเหนือไปจากขันธ์ห้า อย่าคิดนอกเหนือไปจาก อริยสัจสี่ ทำการทำงานนะครับ อย่าให้มันไปหนีไปจากอริยมรรคมีองค์แปด คิด3ข้อเนี้ย เอาอย่างว่าเอาแค่ถึงสิ้นเดือนเนี้ย เผื่อเราได้คำตอบเล็กๆน้อยๆ คนเรา นอน ตื่นมาทำงานแล้วก็นอนนะครับ ช่วงระยะที่เราตื่นเราก็พิจารณาสักนิดนึง ช่องนี้พูดพอมีสาระเราก็ฟังสักนิดนึง ช่องนี้ดี เอาไว้ก่อน องค์ไหนเอาไว้ก่อนรู้ว่าพอจิตมันหมุนเนี่ยมันจะเข้าใจเขาเนี่ยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมันหลง เดี๋ยวมันหลงไอ้ตัวมรรค ไอ้ตัวอริยสัจสี่ ตัวขันธ์ห้ามันจะออกตรงนี้มันจะออกโดยเฉพาะตัวสมุทัยมันเอาไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่ไม่เป็นไรถ้าพลาดแล้วก็พลาดไปเดี๋ยววันนี้นอน พรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มใหม่ มาทวนกันใหม่ มาทบมาทวนกันใหม่